ชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับในช่วง 18 ตุลาคมไปจนถึง 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ภพที่ 5 ของชาวราศีเมถุน ภพนี้เกี่ยวข้องกับความรักการแสดงออกลูกหลานความคิดสร้างสรรค์และความสุขในใจนะแต่เนื่องจากอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนิจซึ่งพลังอ่อนมากนะครับเป็นช่วงที่พลังแห่งตัวตนที่อยากเปล่งประกายจะถูกลดระดับ ลง เพื่อให้คุณหันกลับมาสร้างพลังจากข้างในแทน เพราะนั้นนะครับพลังในช่วงนี้นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่3ของคุณคือการสื่อสารนะครับการคิดการเคลื่อนไหว นะครับเมื่อเข้าสู่ภพที่5คือความรักลูกหลานการสร้างสรรค์นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังปรับความถี่ให้คุณพูดน้อยลงแต่มีอิทธิพลมากขึ้นและสื่อสารจากใจแทนที่จะสื่อสารจากอัตตา เพราะดาวอัตตาคือดวงอาทิตย์โคจรอ่อนกำลัง คุณไม่ได้ถูกทำให้เงียบเพื่อแพ้ในช่วงนี้แต่เพื่อเรียนรู้ว่าความจริงไม่ต้องพูดเสียงดัง ฉะนั้นนะครับต้องบอกว่านะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น 1. ใครที่มีคู่นะครับในช่วงเวลานี้จะมีแนวโน้มเข้าใจกันผิดจากคำพูด เพราะอาทิตย์นิจในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกบางทีคุณพูดด้วยเหตุผลแต่คนรักรับด้วยอารมณ์หรือกลับกันแม้กระทั่งคนใกล้ตัวนี่ก็ต้องระวังแนะนำให้ใช้ภาษากายภาษาอ่อนโยนแบบความอ่อนโยนและน้ำเสียงนุ่มๆแทนคำพูดแรงๆสำหรับคนโสดช่วงเวลานี้คุณอาจเจอคนที่มีเสน่ห์ทางปัญญา คนที่พูดน้อย แต่รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังบางอย่างความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มจากการสนทนาออนไลน์การทำงานร่วมกันหรือคอร์สเรียนใดๆนะแต่อย่าเร่งเพราะพลังอาทิตย์นิจจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตแบบแน่น นะครับต้องบอกว่านะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับบางคนลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบริวาร คืองานนะในด้านของการงานเนี่ยนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการสอนการเขียนหรือคอนเทนต์จะต้องปรับวิธีการคุณอาจรู้สึกเหมือนไอเดียตัน หรือพลังสร้างหายบ้างแต่อย่ากังวลนี่คือการพักระบบความคิดเดิมเพื่อปลุกแรงบันดาลใจรูปแบบใหม่ผู้ใหญ่บางคนอาจดูเหมือนไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยในช่วง1เดือนนี้แต่เขากำลังดูว่าคุณจะนิ่งและยืนอยู่ได้ หรือเปล่าโดยไม่ต้องอวดพลัง เพราะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ใครที่ทำงานสายครีเอทีฟคอนเทนต์การสื่อสารทุกประเภทคุณอาจจะรู้สึกว่าคนไม่ค่อยตอบสนองหรือยอดวิวตก แต่นี่คือช่วงรีเซ็ตพลังสนามแม่เหล็กของคำพูดคุณ ฉะนั้นเมื่อพ้น 16 พฤศจิกายนนะครับพลังการพูดของคุณจะคมชัดลึกและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม 3 นะครับอาทิตย์ในภพที่5เนี่ยนะครับมักเกี่ยวข้องกับการลงทุนการเก็งกำไรเงินจาก ความคิดสร้างสรรค์ แต่เมื่อนิจต้องระวังการลงทุนแบบใช้อารมณ์นะฮะหรือคาดการผิดพลาดเพราะรีบ หากคุณลงทุนเพื่อระยะยาวเพื่อเรียนรู้เพื่อขยายทักษะจะได้ผลดีระวังใช้เงินตามใจซื้อของปลอบใจความเหนื่อยเพราะเดือนนี้คือช่วงฝึกควบคุมพลังแห่งความอยาก นะครับเงินเดือนนี้ไม่ควรใช้เพื่อแสดงตัวตนนะแต่ควรใช้เพื่อพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ของตัวคุณเอง เพราะนั้นนะครับลูกหรือบริวารอาจต้องการความเข้าใจมากกว่าคำสั่งในช่วงนี้ดาวอาทิตย์เป็นนิจในเรือนของบริวารสิ่งที่คุณสร้างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคอร์สเพจหรืองานศิลป์หรือใดๆอาจเหมือนช้าลงหรือไม่ค่อยตอบสนอง อย่าทิ้งเพราะมันคือช่วงตั้งครรภ์แห่งแรงบันดาลใจใหม่นะสิ่งที่ดูนิ่งตอนนี้นะครับจะเกิด อย่างสวยงามหลัง 16 พฤศจิกายนเพราะอาทิตย์จะไปตีโกนกับดาวการงานวันนี้ดาวการงานคุณโดดเด่นนะ พออาทิตย์เดินเข้าไปตีโกนหลัง16 พฤศจิกายนเนี่ยบางคนจะเกิดโชคเรื่องงานบางคนมีโชคจากต่างเพศ นะครับด้านสุขภาพให้ระวังพวกระบบหัวใจความเครียดจากสมองทำให้ปวดต้นคอถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับหน้าจอมากเกินไป นะครับ ให้เว้นช่วงและหายใจลึกๆบ่อยขึ้นนะฮะพลังเมถุนที่หมุนเร็วอาจชนกำแพงของพลังอาทิตย์นิจนะครับแล้วทำให้เหนื่อยแบบไม่มีเหตุผลนะฉะนั้นวิธีก็คือให้คุณเดินช้าฟังเพลงบำบัดคลื่นอัลฟาเขียนบันทึกเชิงขอบคุณทุกวันฉะนั้นในด้านจิตวิญญาณในช่วงพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือช่วงการรีเซ็ตสนามพลังคำพูด ทุกคำที่คุณพูดในช่วงนี้มีผลมากกว่าที่คิดถ้าพูดดีพลังนั้นจะย้อนกลับมาเป็นโชค ถ้าพูดด้วยความโกรธจะสะท้อนกลับมาเป็นความเหนื่อยนะฝึกพูดน้อยแต่ตรงใจฝึกเขียนแทนพูดนะครับฝึก พูดน้อยนะครับในช่วงนี้คำพูดของคุณคือมนต์สะกด จักรวาลจะคืนพลังในสิ่งที่คุณพูดเสมอ ฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับพลังชีวิต นะฮะของราศีเมถุนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังการทะเลาะกับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจจะมีคนแบบนินทาว่าร้ายบ้างนะฮะแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยยังเป็นมหาอุดอยู่นำหน้าดวงชะตาทำอะไรคุณก็ผ่านไปได้นะใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่เนี่ยก่อน23ธันวาเนี่ยจะได้บางคนได้เงินจากต่างเพศ นะบางคนมีการลงทุนเก็งกำไรต่างๆจะประสบความสำเร็จนะฮะใครที่โสดนะฮะจะพบรักคือช่วงนี้ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดในงานต้องดีนะ ถ้างานคุณไม่ดีไม่เติบโตก้าวหน้าปีนี้มันต้องรอหลายปีอ่ะ เพราะมันต้องรออีก12ปีอ่ะนะครับแสดงว่าลากชะตาเราไม่ดี ฉะนั้นคุณก็ต้องหาวิธีปรับให้ได้พลังงานของราศีเมถุน แท้แล้วจะเกิดสิ่งที่ดีฉะนั้นในช่วงนี้นะที่คุณต้องพูดให้ใครฟังก็ตามจงระวังคำพูดให้มาก นะฮะฉะนั้นนะครับความเงียบในเดือนนี้คือครรภ์ของแรงบันดาลใจและสิ่งที่คุณกำลังสร้างจะส่องแสงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าในช่วงหลังจากอาทิตย์นิดเนี่ยอาทิตย์ก็จะเดินดีแล้วนะครับแล้วไปตีโกนกับดาวพฤหัสนะครับบางคนได้ลาภจากต่างเพศนะครับหลังกลางเดือนหน้านะครับ ก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็เป็นรอบที่ดีมากนะฮะการงานต่างๆขยับตัวนะครับเงินก็จะมีโอกาสดีๆนะครับแน่นอนนับตั้งแต่เนี้ยนะฮะในศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือเต๋าโบราณนะครับโลกนี้ถูกคุ้มครองด้วยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ทิศ มังกรฟ้าแห่งทิศตะวันออก หงแดงแห่งทิศใต้ เต่าดำแห่งทิศเหนือและพยัคฆ์ขาวแห่งทิศตะวันตกผู้ปกป้องพลังแห่งโลกและกายภาพที่เห็นในมือของผมนี้นะครับที่แขนขวาที่ผมใส่นี่คือกำไลนะฮะกำไลพลังงาน นะที่สร้างจาก หินตาเสือ หินตาเสือเนี่ยนะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ไม่ได้ใส่เพื่อสวยงามอย่างเดียวนะฮะของจริงสวยนะครับมีลำแสงวิ่งด้วยเวลาถูกแสงดวงอาทิตย์นะครับหินตาเสือเป็นตัวแทนของพยัคฆ์ขาวนะฮะคือผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกในร่างกายมนุษย์เทียบได้กับฝั่งขวานะครับดังนั้นในหลักฮวงจุ้ยนะครับถ้าใส่หินตาเสือนี้นะครับมือด้านขวาเป็นการเชื่อมกับพลังพยัคฆ์ขาวนะเสริมพลังปกป้องป้องกันสิ่งไม่ดี ป้องกันพลังลบและคำพูดไม่ดีจากคนรอบข้างเพิ่มพลังหยางพลังแห่งการกระทำและความกล้าเหมาะกับคนที่ต้องพูดต่อหน้าคนหรือทำธุรกิจนะฮะหรือเดินทางนะฮะหรือต้องการพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับหากใส่ข้อมือซ้าย หากใส่ข้อมือซ้ายนะครับ ฝั่งหัวใจนะนั่นคือมังกรฟ้าจะกลายเป็นพลังดูดพลังโชคลาภช่วยเปิดโอกาสเรียกแรงบันดาลใจเงินไหลเข้า ใช้ตอนตั้งเป้าหมายนะครับสร้างโปรเจกต์เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับฉะนั้นสรุปสั้นๆคือถ้าใส่ หินตาเสือด้านขวาเนี่ยจะปกป้องเสริมอำนาจตัดพลังลบ ถ้าด้านซ้ายนะฮะจะดึงดูดเปิดรับเพิ่มโชค คือในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะมือซ้ายเนี่ยมันคือขั้วรับพลัง มือขวาคือขั้วส่งพลังดังนั้นหากใส่ด้านซ้ายนะฮะรับพลังจากหินเข้าสู่ตัวเหมาะกับตอนเริ่มต้นวันต้องการแรงบันดาลใจใส่ขวาคือการส่งพลังหินออกไปขยายผลนะเหมาะกับคนที่ต้องลงมือทำแสดงออกพูดสอนก็ได้นะฮะอันนี้ในเชิงธรรมชาติหินตาเสือเนี่ยเป็นหินธาตุไฟดิน มีความสั่นสะเทือนสูงนะใส่ขวาเร่งพลังใส่ซ้ายสงบพลังนะฮะในมุมมองเชิงวิทยาศาสตร์พลังงานหินตาเสือเนี่ยจะเป็นแร่เหล็กและควอตซ์นะฮะเป็นทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอ่อนๆเมื่อสัมผัสกับชีพจรบริเวณข้อมือเนี่ยนะที่มีเส้นเลือดใหญ่เนี่ยจะกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติให้สมดุลระหว่างซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกนะหรือพูดง่ายๆคือช่วยให้ใจนิ่งแต่โฟกัสนะการใส่ข้อมือขวาที่เคลื่อนไหวบ่อยมากเนี่ยจะยิ่งกระตุ้นพลังโฟกัส กล้าแสดงออกกล้าลงมือทำมากขึ้น ฉะนั้นนะครับ คำแนะนำในการท่านใดที่ ได้ไปนะฮะ ใส่ฝั่งขวานะฮะปกป้องคุ้มครองนะฮะแล้วตั้งจิตก่อนใส่วันนี้ขอให้ข้าปลอดภัยในทุกเส้นทางนี้ก็ได้ ถ้าบางคนจะใส่เพิ่มโชคลาภเปิดโอกาสนะครับก็ใส่ฝั่งซ้ายแล้วพูดในใจว่าวันนี้ขอให้ข้าพเจ้ารับพลังแห่งโอกาสใหม่ๆนะฮะบางคนก็ใส่สลับสองข้างได้นะฮะสมดุลชีวิตฝึกสมาธินะสวมซ้ายขวาบ่ายซ้ายเช้าอย่างเงี้ยนะฮะตอนเช้าด้านซ้ายด้านขวาบ่ายเพื่อสมดุลระหว่างหยินหยางนะทำพิธี พลังอาทิตย์นะฮะตอนเช้าคุณเอาหินมาอาบแสงแดดก็ได้นะฮะทำตอนแสงแดดกระทบหินโดยตรงแล้วหลับตารับพลังใส่มือขวาฉะนั้นนะครับก่อนสวมใส่คุณอาจจะหมุนหิน3รอบตามเข็มนาฬิกาแล้วหายใจลึก1ครั้งเป็นการปลุกตาเสือ นะฮะถ้าใส่หลายเส้นให้หินตาเสืออยู่ล่างสุดใกล้ข้อมือเพราะเป็นหินฐานพลัง อย่าใส่ตอนอารมณ์โกรธเพราะหินนี้จะขยายพลังไฟในตัวทำให้ขาดสติ ฉะนั้นนะฮะ หินตาเสือนะฮะ เส้นนี้นะครับท่านใดอยากได้นะครับอันนี้ผ่านพิธีกรรมนะฮะที่ต้องทำ พร้อมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะฮะตามพิธีกรรมความเชื่อโบราณ นะฮะนางหินตาเสือก็จะไปปลูกพลังชีวิตในด้านต่างๆนะผู้ใดสวมใส่นะอันนี้เป็นความเชื่อก็มีหลายความเชื่อหลายวัฒนธรรมนะครับนะก็ท่านใดอยากจะได้นะอันเนี้ย1,099 บาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแต่สำหรับท่านใดอยากจะได้ฟรี นะฮะลงเรียนคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีเกิดของคุณ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งพร้อมรับหินพลังงานนี้ไปแบบฟรีๆได้ทั้งความมั่งคั่งเพิ่มได้ทั้งวัตถุมงคลแบบฟรีๆนะฮะก็ทักหาแอดมินเลยแคปหน้าจอนี้ไป